สวัสดีครับผม ผมมานั่งแม่นั่งเฝ้าแม่ทำงานครับ นั่งเฝ้าแม่เย็บผ้าครับผม มานั่งให้กำลังใจแม่ครับ แม่เร่งงานก่อนนะ แม่เร่งงานให้เสร็จก่อนนะ แม่เย็บผ้าให้เสร็จก่อนครับผมจะให้เสร็จเย็นนี้ครับแม่เร่งงานให้เสร็จ จะให้เสร็จเย็นนี้ลูกชายก็มานั่งให้กำลังใจแม่ แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วลูกชายให้กำลังใจแม่ อ่าแต่งตัว แม่ดูสิ ปรับขึ้นอีกหน่อย เออ เห็นลูกชายชัดแล้ว เออ นี่ นั่งให้กำลังใจแม่นะลูกนะ นั่งกำลังใจแม่นะครับลูกแม่ทำงานเห็นไหม เหนื่อยก็หายเหนื่อย ถ้าลูกให้กำลังใจแม่ เหนื่อยก็หายเหนื่อยเลย แม่ ต้องรีบทำงานให้เสร็จครับ เร่งงานให้เสร็จครับ ลูกชายก็นั่งเฝ้าครับ ชายนั่งเฝ้าครับผม ชายนั่งเฝ้าแม่ให้กำลังใจแม่ เนี่ยคือพลัง กำลังใจคือพลังของแม่ <laughs> กำลังใจคือพลังของแม่ แม่น้ำท่ามันยังไม่อาบหรอกทำงานก่อนให้เสร็จก่อนไปเคลียร์งานให้เสร็จก่อนนะ ทำงานให้เสร็จก่อนครับผม แต่คิวก็ชอบกินจังขาแม่เนี่ย เย็บไปก็เดินไปเย็บไปก็เดินไปแต่คิวก็จ้างกินจังมันเป็นไรไม่รู้ หรือว่าอาจจะเป็นแม่กินน้ำมะพร้าวเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ พอหลังนี่แม่กินน้ำมะพร้าวแล้วแม่ก็เหมือนแพ้น้ำมะพร้าวหรือเปล่าที่แม่ที่แม่จะคิวกินขาแม่ว่านะ แม่ว่าแม่จะเลิกแม่เลิกกินละน้ำมะพร้าว เพราะว่าแต่ก่อนแม่ไม่เคยเป็นพอแม่มากินน้ำมะพร้าวแล้วแม่เย็บผ้า พอแม่ แม่เย็บผ้าแล้วตะคริวกินขาเนี่ยแม่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน แม่ว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำมะพร้าวแน่ๆเลยเพราะว่า แม่ไม่เคยเป็นมาก่อนอะ แต่ก่อนเย็บเท่าไหร่ก็เย็บได้ทีนี้เย็บไปแป๊บเดียวก็ตะคริวเย็บไปแป๊บเดียวก็ตะคริว แต่นี้แม่จะเลิกกินแล้วแหละน้ำมะพร้าว แม่เห็นผู้ใหญ่บางท่านบอกว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยทำให้เราเป็นโน่นเป็นนี่ได้นะบางทีคนก็แพ้อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็แพ้น้ำมะพร้าวได้นะอะไรอย่างนี้ แม่ว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำมะพร้าวเนาะ ที่ทำให้แม่เป็นตะคริวกินขาแต่แม่หยุดลองหยุดดูแล้วกันว่าแม่แม่จะดีขึ้นไหมตอนนี้แม่หยุดได้สองสามวันละ ดูซิว่าแม่จะดีขึ้นไหมนะ เดี๋ยวลูกให้กำลังใจแม่ สงสัยอะไรอ่ะลูกแม่เดินดึงยางลูกแม่ดึงยาง เอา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 ยางไปหาโอ้แม่ดึงยางลูกแม่ดึงยางสงสัยอะไรอ่ะลูก สงสัยอะไรลูกแม่เย็บผ้า แม่ดึงยางลูกแม่ดึงยางโอ้สงสัยเหรอลูกว่าแม่ทำอะไรเหรอลูก ฮะ หนูสงสัยเหรอลูกโอ้แม่ดึงยางครับลูกแม่ทำงาน แม่เย็บผ้าลูกแม่เย็บผ้า แม่เร่งงานให้เขาให้เสร็จลูก โอ้ หนูสงสัยเหรอลูก หนูกลัวเหรอลูกหนูไม่ต้องกลัวลูกหนูไม่ต้องกลัวไม่มีใครทำอันตรายหนูหรอกลูก นี่แม่ดึงยางแม่ดึงยางแม่ทำงานลูกแม่ทำงานนะลูกนะ เออมองแต่ยางอย่างเดียวเลย มองแต่ยางอย่างเดียวเลยลูกแม่ดึงยางครับลูก แม่ดึงยางเนี่ยดูงานแม่เสียดูงานเนี่ยแม่เนี่ยแม่แม่เตรียมแล้วเนี่ยจะให้เสร็จลูกแม่เร่งงานอยู่ แม่เร่งงานอยู่นะลูกนะโอ้ยหนูไม่ต้องตกใจขนาดนั้นลูก หนูไม่ต้องกลัวขนาดนั้น หนูไม่ต้องกลัวขนาดนั้นลูก หนูไม่ต้องกลัวขนาดนั้น หนูไม่ต้องกลัวยางขนาดนั้นลูก โอ้กลัวอะไรขนาดอ๋อมันกลิ้งอ๋อ อ๋อมันกลิ้งไปหาหนูลูกอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อกลัวลูก โอ้ ยางมันกลิ้งไปหาหนูเหรอครับลูก โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว เออลูกแม่กลัว อืม แล้วก็แม่ก็มีเสื้อนี่นะคะเสื้อแม่ยังไม่ได้เอาลงขายเต็มที่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอุดหนุนแม่ด้วยนะครับ แม่ทำเสื้อด้วยเดี๋ยวแม่เร่งแม่เร่งอันนี้ก่อนนะครับผมนี่เขาจะเอาวันนี้ให้เสร็จ สี่ร้อยชิ้นแม่นั่งเย็บเนี่ยครับนี่แม่จะเร่งให้เสร็จในวันนี้นะครับผมปังปอนมานั่งเฝ้าแม่ตลอดเลยมานั่งอยู่กับแม่แม่เย็บผ้า แม่ทำอะไรก็คอยมานั่งมองโอ้แม่พอแม่ดึงยางเอาออกจากม้วนเขาก็สงสัยเขาก็นั่งมองใหญ่เลยฝากด้วยนะครับผมฝากเสื้อด้วยนะครับ เสื้อของปังปอนครับผมกับสามเกอครับผม เนี่ยครับเสื้อของปังปอนโชกุนปังปอนข้าวต้มฝากด้วยนะครับผมตัวละตัวละร้อยเก้าสิบบาทครับแม่ฝากด้วยนะครับอุดหนุนแม่หน่อยนะครับผม <laughs> อุดหนุนเสื้อปังปอนด้วยนะครับเดี๋ยวแม่เร่งงานก่อน โอ้ เดี๋ยวแม่เร่งงานก่อนนะครับผมพี่โชคพี่โชคพี่โชคขู่น้องโชคอย่าขู่น้องสิลูกโชคอย่าขู่น้อง นี่ครับผมทักหาแม่เกียงที่ ไอ ดี LINE kt สองจุดห้า นะครับ หรือเข้าไปที่เพจทาโร่ผู้ไม่ยอมแพ้นะครับผมหรือโทรหาแม่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า นะครับ ฝากด้วยนะครับ มีไซส์ M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม มีสีเทาผ้าดีมากๆเลยนะครับ เสื้อปังปอนครับผม อุดหนุนปังปอนได้นะครับ เดี๋ยวแม่เร่งงานก่อนนะ เดี๋ยวแม่เร่งงานก่อน นี่แม่เย็บผ้า นี่แม่ตัดยาง ตัดยางเย็บผ้าตื่นเช้ามาแม่ก็รีบทำงานเลย ตื่นเช้ามาแม่ต้องรีบทำงาน เอาข้าวเอาอะไรให้ลูกกิน ตักอึตักฉี่ลูกให้เรียบร้อย รีบก็รีบทำงาน รีบทำงานแล้วก็เดี๋ยวแม่จะมาขายเสื้ออีกทีหนึ่งนะ แต่อันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เกียงด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ก่อนหันหน้ามานี่ลูก เออครับผม ครับลูกแม่รักลูกครับ อืมฝากซื้อเสื้อให้ผมด้วยนะครับผม เอาแม่นั่งคุยกับหนู หนูก็จะมานั่งเดินตามแม่ทำไมอะลูก เออ เออ ฝากซื้อเสื้อปังปอนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ นั่งเฝ้าแม่จนหลับครับ เอ้า แม่ไม่พูดเสียงดังลูก เออ หนูนั่งเฝ้าแม่เย็บผ้าจนลูกหลับ จนลูกหลับเลย เออ นอนซะลูก เอ๋ซะลูก นอนซะนะครับลูก ครับครับลูก นอนซะครับลูก โอ้แม่ไม่เสียงดัง แม่ไม่เสียงดังครับลูก เออ นอนเอ๋นะครับลูก เอ๋นะครับ คนเก่งของแม่ครับลูก เออ คนเก่งครับ น้องๆนอนหมดแล้วลูก ข้าวต้มก็นอนแล้ว น้องๆสามสีเทาๆส้มๆก็นอนหมดแล้วนะลูกนะ หนูนอนนะครับลูก แม่ทำงานอยู่ตรงนี้แหละ แม่ไม่ไปไหนนะลูกนะ ไม่ไปไม่ไปไหนจะไกลจากหนูนะลูก แม่อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับลูก นอนซะ เอ๋ครับลูก